เสียงลมหายใจของเมืองริมทะเลในยามเย็น ช้าและอ่อนโยน เหมือนท่วงทำนองที่ไม่เคยเร่งเร้า ให้ใครต้องรีบเร่งไปไหน หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในชนบท มีบ้านไม้หลังหนึ่ง ซ่อนตัวอยู่ท้ายซอย ซ่อนอยู่หลังแถวไม้เลื้อย และต้นเฟื่องฟ้าที่พร้อมผลิบานทุกฤดูกาล บ้านไม้หลังนั้นเป็นของชายหนุ่มผู้หนึ่ง ชื่อของเขาคือ ภาคิน ภาคิน หมอดูวัยสามสิบต้นๆ ใบหน้าขรึม นิ่ง ดวงตาที่มองลึกเข้าไปได้ถึงใจคน อาชีพของเขาอาจจะดูธรรมดาในโลกของคนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่กับคนในละแวกนี้ ชื่อของเขาคือความแม่นยำ คือคำทำนายที่แม่นเหมือนจับวาง คือผู้ชายที่ดูดวงให้คนอื่นอย่างเข้าอกเข้าใจ จนบางครั้งเหมือนเขาอ่านใจได้เลยทีเดียว แต่ใครเลยจะรู้ว่าคนที่ดูดวงคนอื่นได้อย่างแม่นยำที่สุด กลับไม่เคยอ่านใจตัวเองได้เลยสักครั้ง เมื่อเวลาบ่ายคล้อย วันหนึ่ง หญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้ เธอชื่อว่านารา หญิงสาวอายุยี่สิบห้า หน้าตาเรียบง่าย ใส่แว่น ผมยาวรวบตึง รอยยิ้มของเธอคล้ายคนที่ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ไม่มีความรัก ไม่มีแฟน ไม่มีใคร เธอเติบโตมาในครอบครัวที่พูดถึงดวงชะตาเสมอ แต่เธอนั้นกลับไม่เคยเชื่อ ไม่เคยสนใจ จนกระทั่งวันหนึ่ง เธออยากรู้ว่าทำไมถึงไม่เคยมีใครได้อยู่ในหัวใจของเธอเลย เธอเดินทางมาถึงบ้านไม้หลังนั้น พร้อมดอกไม้เล็กๆ และใจที่กำลังสั่นเล็กน้อย ไม่รู้ว่าการดูดวงจะตอบคำถามให้เธอได้ไหม แต่เธอก็หวังไว้ลึกๆ ภาคินมองเธอด้วยสายตาสงบ และเมื่อเขาวางไพ่บนโต๊ะไม้เรียบๆ ทีละใบ ทีละใบ เขาก็ต้องชะงักไปช่วงจังหวะหนึ่ง ไพ่คนรักปรากฏขึ้นท่ามกลางไพ่ดวงโชคชะตา และเส้นทางที่ไขว้กัน ไม่ใช่เพราะเธอจะเจอเนื้อคู่เร็วๆนี้แน่ แต่ภาพในไพ่เหมือนสะท้อนใบหน้าของเธอในภาพนิมิตของเขาเอง นั่นคือภาพที่เขาเคยเห็นตอนดูดวงตัวเองเมื่อหลายปีก่อน ภาพหญิงสาวในอนาคต หญิงสาวที่เป็นเนื้อคู่ของเขา ภาคินวางไพ่เงียบๆ แสร้งทำสีหน้าเรียบเฉย เขาแนะนำให้เธอได้ใช้หัวใจสัมผัสให้มากขึ้น เพราะคำตอบจะไม่มาจากใครอื่น นาราเดินจากไปพร้อมความสงสัยที่มากขึ้น คืนนั้น ภาคินจุดเทียนจุดธูป ตั้งโต๊ะไม้บูชาเล็กๆ เปิดไพ่ทำนาย เขาปิดประตู ปิดหน้าต่าง และดูดวงตัวเองอีกครั้งในรอบหลายปี คำตอบเหมือนกับวันนั้น เหมือนกับวันที่หลายปีก่อน และวันนี้ชัดเจน ชัดขึ้นกว่าที่เคย เธอ นารา คือเนื้อคู่ของเขาจริงๆ และเขาจะบอกเธอได้อย่างไร คนที่กำลังไขว่คว้าหาคำตอบ จะรับมันไหวไหม หากคำตอบคือ คนที่เธอกำลังมองตรงหน้า วันต่อมา นาราเริ่มแวะเวียนมาบ่อยขึ้น บ้างก็เดินผ่าน บ้างก็อ้างว่ามาหาหนังสือเก่า บ้างก็ถือขนมปังมาเผื่อ ภาคินเริ่มรู้สึกวุ่นวายเล็กๆ ที่อบอุ่น ในบ้านไม้ที่เคยเงียบเหงา นาราค้นพบความเงียบของบ้านหลังนี้ ว่าไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นความสงบที่เต็มไปด้วยบางอย่าง ที่คล้ายเสียงลมหายใจของเวลา และภาคินคือหนึ่งในเสียงนั้น เธอเริ่มตั้งใจมากขึ้นทุกวัน ทุกวัน ว่าจะทำให้เขาเปิดเผยออกมา ว่าเขาคิดเช่นไร โดยเฉพาะในเรื่องของเนื้อคู่ เธอวางแผนกวนประสาทเขาเล็กน้อย ในแบบที่คนหัวดื้อเท่านั้นจะทำ เธอแกล้งถามเรื่องดวงชะตาซ้ำๆ แกล้งหยิบไพ่ผิด แกล้งตีความมั่ว แกล้งทายกลับว่าเขาน่าจะเป็นคนเจ้าชู้ หรือบางวันก็มาพร้อมกับผลไม้ที่ไม่ควรเข้ากับหมอดู เช่น ทุเรียน หรือของแปลกประหลาด อย่างเช่น ตะกร้าผ้าเปล่าๆ ภาคินไม่เคยยิ้มกว้างให้กับใครนอกจากเธอ และเขาก็แซงบ่นทุกครั้งว่าเธอไม่ได้มีคิวดูดวงกับเขาสักหน่อย แต่เธอก็มาทุกวัน มานั่ง มาหยิบหนังสือ มาหยิบไพ่ มาถามว่าดวงความรักของเขาเป็นอย่างไร ถามว่าผู้หญิงในนิมิตของเขามีแว่นหรือเปล่า ผมยาวแบบนี้ไหม หรือว่าชอบกินข้าวผัดไข่แบบเดียวกันกับเธอหรือเปล่า เขารู้ว่าเธอแกล้งถาม แต่ก็ปล่อยให้เธอกวนใจไปทุกวัน จนเริ่มเฝ้ารอทุกเช้า ว่าวันนี้เธอจะมาพร้อมกับอะไร นาราเริ่มวางกลยุทธ์ใหม่แบบใหม่ทุกสัปดาห์ บางครั้งเธอก็พกหนังสือดูดวงปลอมๆมาอ่านต่อหน้าเขา พร้อมตั้งคำถามที่รู้ว่าเขาจะต้องอดไม่ได้ที่จะต้องแก้ไขให้มันถูกต้อง บางครั้งเธอก็เขียนไพ่ขึ้นเอง และแกล้งวางให้เขาเห็นว่ามันผิดร้ายแรงแค่ไหน แม้ภาคินจะทำใบหน้านิ่งๆ แต่หัวใจของเขากลับเต้นแรงกับความตั้งใจของหญิงสาวที่เข้ามาเขย่าความเงียบของบ้านไม้หลังนี้ให้กลายเป็นที่พักใจ คืนหนึ่ง นาราแอบมายืนดูเขาหลังต้นเฟื่องฟ้า เธอไม่รู้ว่าทำไมถึงอยากเห็นเขาในยามค่ำคืน เธอแค่รู้ว่าหัวใจเธอสงบเวลาที่เห็นเขานั่งอยู่กับแสงเทียน แต่คืนนั้นไม่เหมือนทุกคืน ชายแปลกหน้าสองคนเดินเข้ามาในซอยอย่างมีพิรุธ หนึ่งในนั้นมองนารา เขาเดินเข้าไปหา ก้าวขาเร็วขึ้น น้ำเสียงกร้าว นารารีบถอยหลัง ชายคนนั้นยื่นมือมาจะคว้า แต่เสียงไม้กระทบพื้น และร่างสูงของภาคินก็ก้าวออกมาจากเงาไม้ เขาเข้าไปขวางและผลักชายคนนั้นออก การประทะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เสียงหมัด เสียงไม้ ดังสนั่นในความเงียบ ภาคินไม่ใช่นักเลง แต่เขาปกป้องได้อย่างไม่ลังเล จนชายแปลกหน้าสองคนล่าถอยไป ถึงแม้เขาจะชนะ แต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บ ไม้กระแทกที่ขมับ เลือดไหลซึม นาราร้องออกมาด้วยความตกใจ อยากจะพาเขาไปโรงพยาบาลด้วยความเป็นห่วง แต่เขาปฏิเสธ เอ่ยปากไล่เธอ เขานึกถึงเหตุการณ์เมื่อครู่ ถ้าเขาไม่รู้สึกถึงความผิดปกติและออกมาดู ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอบ้าง และถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เขาจะทนอยู่ได้อย่างไร เขาได้แต่บอกว่าอย่ามาตามเขาแบบนี้ มันอันตราย ถ้าไม่มีเขาอยู่ด้วยจะทำอย่างไร น้ำเสียงคำพูดของเขาหนักแน่น เสียงดัง และคำนั้น คำพูดที่เขาพูดออกมา มันรุนแรง เขาพูดกับเธอ ถึงกับออกปากไล่เธอกลับไปด้วยความโมโห จนเธอเงียบ ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความเสียใจ ก่อนจะเดินออกจากบ้าน เธอหันมา ขอแค่ได้ทำแผลให้เขาเสียก่อน เขานั่งนิ่ง ปล่อยให้มือของเธอเช็ดเลือดออกอย่างเบาๆ กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ กลิ่นสบู่อ่อนๆของเธอ และความเงียบที่อบอวล เสียงหัวใจของเธอดังขึ้นในอก เธอพึมพำเบาๆ เหมือนจะพูดกับตัวเอง ถ้าหากกำลังชอบเขาอยู่ แล้วเธอจะทำอย่างไรล่ะ กับเนื้อคู่ ในโชคชะตา หลังจากวันนั้น นาราก็ไม่มาบ้านไม้หลังนี้อีกหลายวัน ภาคินรู้สึกว่างเปล่าอย่างประหลาด ยิ่งห้องนั้นยิ่งเงียบ เขายิ่งรู้สึกโหยหาเธอมากขึ้น เขาเริ่มเดินออกไปหาเธอ แต่นารากลับพยายามหลบหน้า กลัวว่าความรู้สึกที่มีต่อเขา มันจะมากล้นจนเกินไป และเธอไม่อยากทำให้ตัวเองต้องไปเป็นภาระให้เขาต้องเจ็บตัวเพิ่มขึ้นอีก ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟที่เธอเคยนั่ง หรือร้านหนังสือเก่าที่เธอเคยแวะ ทุกที่เธอจะหลบเขาได้เสมอ แต่แล้วข่าวร้ายก็มาถึง เมื่อเขาได้ยินข่าวว่าเธอถูกรถชนบริเวณหน้าปากซอยในวันที่ฝนพรำ เธอเดินเร็วด้วยความตั้งใจจะหลบหน้าเขาอีกครั้ง แต่กลับก้าวพลาด และถูกรถยนต์ที่เลี้ยวมาอย่างกระทันหันชนเข้าอย่างแรง ภาคินเห็นภาพนั้น จิตใจของเขาตกไปอยู่กับพื้น เขาเหมือนคนเสียสติ เขาวิ่งฝ่าสายฝนไปที่เกิดเหตุ หัวใจแทบจะหยุดเต้น เมื่อเห็นร่างของเธอนอนแน่นิ่ง เขารีบพาเธอส่งโรงพยาบาล ด้วยหัวใจที่สุดแสนจะร้าวราน ได้แต่นั่งเฝ้าเธอเงียบๆทุกคืน เช็ดเหงื่อ เช็ดน้ำตา จับมือบางเบา และพร่ำขอโทษในใจไม่รู้กี่พันครั้ง ว่าเป็นเขาเองที่เป็นต้นเหตุของทุกอย่าง นารานอนหลับไปหลายวัน โดยไม่รู้ว่าเขาอยู่ข้างเตียงมาโดยตลอด จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอลืมตาตื่นขึ้นมา และพบว่าห้องว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่เลย เธอได้แต่น้อยใจ ว่าเขาคงไม่เคยรู้สึก ไม่เคยห่วง ไม่เคยคิดถึงเธอเลยสักครั้ง แต่เพื่อนของเธอกลับถามขึ้นมาอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวว่า แล้วหมอดูคนนั้นล่ะ หายไปไหนแล้ว คนที่มาเฝ้าเธอบ่อยๆน่ะ นารานิ่ง อึ้ง ใจเต้นแรง ความจริงค่อยๆทะลักเข้ามาในใจ เธอได้รู้ว่าเขาอยู่ข้างเธอมาโดยตลอด หลังจากออกจากโรงพยาบาล เธอจึงเริ่มปฏิบัติการใหม่ คราวนี้ไม่ใช่เพียงแค่กวนประสาท แต่การตามตื้อของเขาด้วยหัวใจทั้งหมด เธอกลับมาหน้าบ้านไม้หลังเดิม พร้อมรอยยิ้มและดวงตาแน่วแน่ ภาคินมองเธอด้วยความอัดอั้นที่เก็บไว้มานาน ครั้งนี้เขาไม่พูดอะไร ไม่เปิดไพ่ ไม่หันหลังหนี เขาเพียงดึงเธอเข้ามากอดอย่างแนบแน่น ราวกับว่าไม่ยอมให้เธอหายไปไหนอีก ริมฝีปากของเขาประทับลงบนหน้าผากเธออย่างแผ่วเบา เลื่อนลงมาอย่างแผ่วช้า จูบเธออย่างอ่อนโยน ราวกับรอจังหวะนี้มานานนับปี เธอหลับตา ปล่อยให้สัมผัสนั้นยืนยันทุกความรู้สึกที่เธอสงสัยมาโดยตลอด ในอ้อมแขนของเขา เธอรู้ได้ทันทีว่า ต่อให้เธออยากปฏิเสธเขาอีกสักกี่ครั้ง ก็ไม่มีวันทำได้อีกต่อไป เพราะเขาคือเนื้อคู่ของเธอ เขากระซิบถ้อยคำสุดท้ายที่แนบแน่นไปถึงหัวใจของเธอ จะรังเกียจไหม ถ้าเนื้อคู่คนนั้นคือฉัน ในห้วงเวลานั้น ไม่มีคำถาม ไม่มีคำตอบ มีเพียงสายตาและหัวใจที่ตรงกัน ไพ่ใบหนึ่งพลิกลงอย่างช้าๆด้วยแรงลม เป็นไพ่คนรักอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีใครตกใจ ไม่มีใครชะงัก มีเพียงรอยยิ้มที่อบอุ่นจากหญิงสาว และแววตาที่อ่อนโยนจากชายหนุ่ม เสียงคลื่นยังคงซัดเข้าฝั่งอย่างอ้อยอิ่ง แต่หัวใจทั้งสอง เต้นพร้อมกันในจังหวะเดียว